ว่าผลจากคำสั่งฟีฟ่าคราวนี้เนี่ย ทำให้กี่หลังคาเรือนที่รับฟุตบอลโลกไม่ได้
ถ้าเป็นจานดำเนี่ยประมาณยอดขายทั้งหมดทุกยี่ห้อรวมกันประมาณเก้าล้าน
เก้าล้านนี่คือยอดขายทั้งหมดที่ออกไปแล้ว
ทั้งหมดเลยของทุกยี่ห้อ
ของ พี เอส ไอ นี่เท่าไหร่
หกล้านห้า
หกล้านห้านี่เป็นเจ้าตลาดอยู่
ใช่
เฉพาะ พี เอส ไอ เนี่ยหกล้านห้า
ใช่
อีกประมาณสองล้านห้าเป็นของยี่ห้ออื่น
ใช่
สัญญาณหายไปเฉยๆเลย
สาย
สองวันก่อนเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทไหม
โอ้โหสายแทบไหม้แล้วครับ
ฮะ
มันโอ้โหยุอันนั่นมากเลยแล้วลูกค้าแล้วมันมันมีปัญหาซ้อนสองอัน
ครับ
อันหนึ่งก็คือช่องสามเนี่ยพอดีหยุดเอาอากาศคือของไทยคมสอง
ไทยคมสอง เปลี่ยนไปใช้ไทยคมห้า
ไทยคมห้าและหยุดในวันนั้น
ใช้วันนั้นพอดี
ใช่
ปัญหาซ้อนปัญหา
ปัญหาซ้อนปัญหาคือตอนนี้คือพอหยุดปุ๊บมันก็ดูทีนี้ ปกติถ้าฟุตบอลโลกเนี่ยถ้าไม่หยุดมันก็ยังดูได้เฉพาะ ไม่ดูไม่ได้เฉพาะฟุตบอลโลก
ฮะ
แต่ถ้าหยุดอย่างนี้มันย้ายดาวเทียมเครื่องที่ไม่มีระบบ โอ ทู เนี่ย
อืม
รับไม่ได้เลย
คือไม่สแกนอัตโนมัติกลับมา
หายเลย ไม่มีไม่มีเลย นั่นเขาก็ต้องยกเครื่องมาแล้วมาจูน หรือไม่ต้องให้ช่างไปจูนที่บ้าน นี่คือปัญหาใหญ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่บอกว่าที่บ้านเอ๊ะหลังถ่ายทอด ฟุตบอลก็จบแล้ว
จบแล้ว
ถึงเวลาฉันจะดูละครต่อ
ดูไม่ได้
ทำไมไม่กลับมา
ใช่
อันนั้นเป็นเพราะว่าตัวเครื่องรับเป็นอีกระบบหนึ่ง
เป็นระบบหนึ่งหาย
นะแต่ถ้าบ้านใครโชคดีเป็นระบบ โอ ทู อยู่เดิม
ครับ
มันก็จะสแกนกลับมาให้คือมันจะหามาอัตโนมัติ
ใช่ ใช่ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ปัญหาซ้อนปัญหาอย่างที่ว่า
ปัญหาซ้อนปัญหาเพราะคือพอดีมันวันนั้นมันมันเลิกก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ทั้งช่องสามเจ็ดด้วย
อืม ครับ ครับ
ครับ
ครับตอนนี้ท่านผู้ชมฮะทุกวันนี้เนี่ยนะครับเรามีทางเลือกที่ได้รับคำแนะนำมาก็คือนี่คือเสาหนวดกุ้ง นะไม่กี่ร้อยบาทฮะแต่ว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าขาดตลาดนี่ผมไปยืมมาจากห้างนะฮะเขาบอกว่านี่ให้ยืมมาก่อนนี่เสียบของเขามาเนี่ย
ครับ
ฝุ่นเฟินเกาะอยู่เนี่ยนะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะนี่ก็ไปยืมมาจากห้างเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็บอกว่าผมมีตังค์ผมก็ไม่ขายคุณเพราะไม่มีขาย นะขาดตลาดนะเล็กใหญ่นี่ขาดตลาดหมดแล้วตอนนี้
หมดแล้วใช่
เพราะว่าคนอยากดูฟุตบอลโลก
ครับ
มันก็แก้ปัญหาได้เท่านี้
ใช่
ถูกไหมแต่ว่าอีกเก้าล้านครัวเรือนเนี่ย
ถูกต้อง
ล่าสุดเห็นว่าทาง อาร์ เอส พยายามจะติดต่อพูดคุยกันเพื่อจะแก้ปัญหาให้คนไทยได้ชมเป็นยังไงฮะ
ใช่ คืออย่างนี้มันมันตรงที่ว่ามันเปิดมาสองสามวันแล้วมาถึงล็อกไป
ครับ
พอล็อกไปเนี่ยทุกคนไม่ได้เตรียมตัวก็คิดว่าทุกๆปีเนี่ยเขาผ่านได้มาตลอด
อืม
ไม่คิดว่าปัญหานี้จะเกิด
คือสี่ปีก่อนดาวเทียมไม่เยอะเหมือนสมัยนี้
ถูกต้อง
สมัยนี้มันเยอะ
เยอะมาก
ฮะ
แล้วมันเพิ่มขึ้นมาเป็นหลายเท่า
ฮะ
เสร็จแล้วทีนี้พอดูไม่ได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยฟีฟ่าตามที่คุณสรยุทธพูดไปเมื่อสักครู่นี้ปิดไปปุ๊บ
ฮะ
มันถูกบังคับนี่
ครับ
ถ้าไม่ปิดเนี่ยเขาตัดต้นทางเลย
ฮะ
พอตัดต้นทางนี่ทำไงก็ต้องปิด
คืออดดูทั้งประเทศ
ทั้งประเทศเลย
อืม
ทีนี้พอปิดปุ๊บเนี่ยทาง อาร์ เอส เองก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าเขาเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ
เขาก็พยายามที่ติดต่อว่าจะมีทางใดบ้าง
อืม
ทำให้ทั้งเก้าล้านนี่ดูได้ด้วย
ครับ
ทีนี้เนี่ยหลักก็คือว่าถ้าเก้าล้านดูได้ต่างประเทศก็ดูได้ด้วย
อืม
ก็เลยว่าจะต้องมีระบบล็อก โชคดีตรงที่ว่าเรามี
ล็อกให้กับจานดำในประเทศไทยให้มีเฉพาะรหัสในประเทศไทยที่ต่างประเทศไม่มี
ใช่
เพื่อจะให้เราดูได้แต่เขาดูไม่ได้เขาจะได้สอยไปไม่ได้
ใช่ ส่ง ส่งสัญญาณไปภาพดำเหมือนกับช่องสาม
เออ
ช่องสามก็คือตอนนี้เข้ารหัสอยู่
ฮะ
พอเข้ารหัสส่งไปถึงแม้ว่ามีสัญญาณต่างประเทศก็รับไม่ได้เหมือนเดิม
อืม ฮะ
ก็คือรับเป็นภาพดำๆไม่มีสัญญาณ
อืม ฮะ
อ่านี่แหละคือสิ่งว่าจะทำยังไงต้องทำให้ได้แบบนั้น
ครับ
โชคดีตรงที่ว่าพอดีเรามีระบบเนี้ยเตรียมรองรับไว้เมื่อสี่ปีที่แล้วก็เตรียมไว้
อืม ฮะ
โชคร้ายตรงที่ว่าเราเนี่ยไม่คิดว่ามันจะล็อกเราก็เลยไม่ได้เตรียมระบบไว้รองรับ
คือคิดระบบวางเอาไว้
วางไว้แล้ว
แต่โชคร้ายก็คือว่าไม่คิดว่าจะโดนรอบนี้
ไม่โดนแล้วคิดว่าจะไม่คิดว่าน่าจะฟรี
อ่า
เหมือนกัน
ไม่โดนเข้ารหัส
ใช่
เออเพราะฉะนั้น
ก็สุดท้าย
ใช้ไม่ทัน ผลิตไม่ทัน
ใช่ มันหนึ่งผลิตไม่ทันสองก็คือต้องมาทำซอฟต์แวร์
อืม
ทีนี้แผนก็คืออย่างนี้ตอนนี้คุยกับ อาร์ เอส มาแล้ว
อืม
อาร์ เอส ก็ให้สิทธิ์มา
ครับ
ก็คืออย่างนี้จะทำยังไงให้ดูได้อันนี้คือคือคือแผนนะนะ
ครับ อืม
เริ่มต้นก็คือว่าหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์ทำไว้เครื่อง
ฮะ
โอ ทู ทุกวันนี้ที่มีอยู่ในตลาดหนึ่งล้านเครื่อง
อืม
ก็จะต้องทำให้ดูให้ได้ก่อน ได้ทำ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านจากทั้งหมดที่มีประมาณแปดเก้าล้านเนี่ยนะ
ใช่
มีอยู่หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
จะทำให้เขาก่อน
ทำให้ก่อน
อืม
ก็คือตอนนี้ก็คือทำซอฟต์แวร์แล้ว
ฮะ
ทำ เสร็จหมดแล้ว
ครับ
เหลืออย่างเดียวคือการ test ขั้นตอน
ฮะ
พอ test เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่เกินวันเสาร์เนี่ยถ้าช้าสุดไม่เกินวันเสาร์ก็จะส่งขึ้น
อืม นี่ตามแผน
ตามแผนเลย
ฮะ
ส่งวันเสาร์ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยตอนตอนเช้าเก้าโมง
ฮะ
ตอนเย็นคู่แรก
คู่แรกวันเสาร์หกโมงครึ่ง
ได้ดู
หวังว่าอย่างนั้น
อ่า
มั่นใจ
มา <laughs> ครับ
มั่นใจนะแต่เฉพาะหนึ่งล้านคน
ครับ หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านครัวเรือน
โอ ทู
ที่มีกล่องรับอันนี้เรียกว่ากล่องรับอันนี้ของ พี เอส ไอ เนี่ยนะฮะ
ใช่โอ ทู
มีของเราเจ้าเดียวไหม
ใช่
นะฮะไม่เป็นไรฮะอยากให้คนดูฟุตบอลก่อนเรื่องอื่นค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้อง
ทีนี้ทุกวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่มีกล่องคือผมผมมีอยู่บ้านผมไม่รู้ว่า โอ ทู หรืออะไรยังไงมันมีอะไรบ้างเนี่ย
ครับ ก็มันมีโอ้โหเยอะแยะเลยครับเพราะว่าจริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าต่างประเทศดูได้เนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะซื้อรุ่นธรรมดาที่เป็นชิปที่ถอดรหัสไม่ได้
ฮะ
อินโดอินเดียก็มีหมดเลย
ฮะ
ที่ถามว่าทำไมถึงอินเดียถึงร้องเรียนมากก็เพราะว่าไทยคมไทยคมดาวเทียมไทยคมมีอินเดียเยอะที่สุด
ครับ อืม
พอมีอินเดียมากที่สุดเวลา
ช่องอินเดียอื้อเลยฮะ
ใช่เวลาส่งขึ้นไปปุ๊บคนอินเดียก็รับก็ไม่ต้องถอดรหัสก็ดูได้เลย
ฮะ ฮะ
พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ
ครับ
จอดำหมดเหมือนกันเลยเหมือนช่องสามเลยครับ
อืม ฮะ
แต่จะมาส่งในช่องของ พี เอส ไอ
อืม
ช่วงหกโมงทุกวันนะครับหกโมงสองทุ่มครึ่งตีหนึ่งครึ่ง
ฮะ
ก็จะจอดำทีนี้จอดำเฉพาะช่องตัวนั้น
คือวันนั้นสมมติช่องสามถ่ายทอดณเวลาหกโมงถึงสองทุ่มครึ่งที่เวลาถ่ายทอดก็ดำเหมือนเดิม
ใช่ ดำเหมือนเดิม
นะ
ใช่
อย่าตกใจ
อย่าตกใจ
ให้เปิดมาอีกช่องหนึ่ง
ใช่ช่องพี
ที่เปิดเป็นช่องใหม่ขึ้นมา
ช่อง พี เอส ไอ ไม่ช่อง พี เอส ไอ มีช่องอยู่แล้ว
ช่องพีเอสไออยู่แล้ว
หมายเลขเจ็ด
ฮะ
ดูได้อยู่แล้ว
แต่นับวันเสาร์นี้นะฮะ
วันเสาร์นี้
เพราะตอนนี้กำลังทำงานอยู่ทางเทคนิคอยู่
ใช่ คือจริงๆอ่ะคือซอฟต์แวร์เสร็จแล้วทีนี้เราเนี่ยต้องให้มันชัวร์เพราะว่าเวลาเราส่ง โอ ที ขึ้นไป
อืม
เพื่อจะยิงขึ้นไปเพื่อให้คือเครื่องนี้ต้องรองรับ
ฮะ
ไม่อย่างนั้นมันถอดไม่ได้
อืม
ก็อย่างนั้นก็คือเราต้องส่ง โอ ที ขึ้นไป
อืม
แล้วก็ยิงขึ้นมาให้เครื่องตัวนี้ทุกบ้านเลย
อืม
มีซอฟต์แวร์ตัวนี้ติดอยู่
ฮะ
พอมีซอฟต์แวร์ตัวนี้ติดอยู่
ไม่ไอไอหนึ่งล้านครอบครัวทุกบ้านหนึ่งล้านบ้านเนี่ยมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
มีอยู่แล้ว
แล้วมีซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะฮะ
ยังไม่มีก็เนี่ยไงที่เราจะยิงวันเสาร์นี่ไง ยิงขึ้นไปเพื่อจะฝังซอฟต์แวร์เข้าไป ให้ถอดรหัส
ซึ่งซึ่งระบบดาวเทียมมันมันมันจะส่งอัตโนมัติลงไปให้เครื่องมันรัน
ใช่
แล้วก็ปรับทำงาน
ตัดทำงาน
แล้วก็จะจะมีซอฟต์แวร์ในตัวของมัน
มีซอฟต์แวร์ในตัวนี้
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนที่ที่บ้านมีกล่องรับสัญญาณระบบ
ถูกต้อง
โอ ทู
ครับ
หนึ่งล้านครัวเรือน
ดูได้เลย
วันเสาร์นี้เก้าโมงเช้าคำแนะนำผมคุยมาก่อนเวลาจำกัดอย่าดึงปลั๊กออก
ดึงปลั๊กออกมาแล้วเสียบเข้าไปใหม่ แค่นั้นเอง
เอาใหม่อย่างนี้นะ
ใช่
ดึงปลั๊กก่อนเอาเวลาไหนนะฮะ
ใช่ ก็ไม่เกินเที่ยงดึงปลั๊กออกก็เสียบ
ไม่เกินเที่ยงดึงปลั๊กออกแล้วเสียบกลับไปใหม่
เสียบ ใช่
แล้วเย็นเย็น
ใช่
เปิดดูช่อง พี เอส ไอ ดู
ใช่
สัญญาณฟุตบอลจะลงมา
ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูก
แต่ว่าจะไม่ใช่ช่องถ่ายทอดปกติเพราะช่องถ่ายทอดปกติถ้าผ่านจานรับสัญญาณดาวเทียมเนี่ยมันจะดำเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
แล้วพอถึงเวลาหมดหมดบอลมันจะกลับมาเป็นรายการปกติ
เหมือนเหมือนช่องสามเลย
นะฮะ ทีนี้มันล้านครัวเรือน
ใช่
เรามั่นใจใช่ไหมฮะ
มั่นใจ
วันเสาร์นี้
วันเสาร์นี้
สิทธิ์ถูกต้องจาก อาร์ เอส คุยกันเรียบร้อยนะฮะเพื่อให้คนไทยได้ดูกันให้ครบถ้วนก่อน
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ถูกต้องถูกต้องแล้ว
อีกแปดล้าน เอาเอาอีกแปดล้านถ้าไปรับผิดชอบคนอื่นก็คงเหนื่อยเอาว่าอีกห้าล้านห้าของ พี เอส ไอ ที่ไม่ใช่กล่อง โอ ทู